สวัสดีค่ะพี่ทุกคน วันนี้นะให้มาให้สัมผัสบรรยากาศ ฝนตกหนัก รถติด <laughs> ชีวิตเราต้องก้าวต่อไปค่ะ พลาดมาแล้ว นั่งอยู่บนรถเมล์ต่อไปค่ะ นี่ค่ะ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมอะ ลมพัดต้นไม้แรงมากเลย ตอนนี้นะติดอยู่ที่สี่แยก ห้าแยกลาดพร้าวค่ะ ก็ลุ้นกันต่อไปว่าจะถึงบ้านกันกี่โมง <laughs> พอดีนะนั่งรถปอมาค่ะ ก็เลยไม่ต้องห่วงเรื่องฝนสาดค่ะ ทำอะไรไม่ได้ค่ะ ถ่ายคลิปดีกว่า แก้เซ็ง อีนี่ค่ะ ฝั่งนู้น ฝั่งเข้า เข้ากรุงเทพรถก็ติดค่ะ ออกนอกเมืองก็ติดค่ะ ทำอะไรไม่ได้ หนักมากเลยตอนนี้ ทำได้แค่เพียงเก็บภาพไปฝากค่ะ มันไม่ได้ใจเห็นใบต้นไม้ไหมคะ ลมแรงมากเลยอะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่หกโมงนะคะ แต่มันมืดแล้วอ่ะ พายุเข้า นี่ค่ะ มาชมบรรยากาศเลย กรุงเทพ ฝนตกหนัก ดูกันยาวๆ อันนี้ติด ติดไฟแดงอยู่ด้วย แล้วก็กี้แอบมองแวบๆแล้วเส้นลาดพร้าว ตรงหน้าห้างเส้นทรัล เซ็นทรัลลาดพร้าวรถติดค่ะ พหลโยธินรถติด นี่ค่ะ ชมบรรยากาศ เคยเห็นแต่ฝนตกอยู่บนตึก วันนี้ได้มาสัมผัสชีวิตจริงอยู่บนถนนถนน <laughs> สู้กันต่อไปค่ะ ทำไงได้ ลงก็ไม่ได้ ไปต่ออย่างอื่นก็ไม่ได้ <laughs> ทำได้เพียงนั่งค่ะ ไม่งั้นก็นอนหลับมีเคสหนึ่ง แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลานอน เพราะว่าแอร์เย็นมาก เนี่ย อยู่ตรงที่ว่าน้ำมันไหลพอดี เป็นม่านหมอก แต่นะโชคดีอย่างนะคะ ที่ว่าขึ้นรถเมล์มาแล้วฝนถึงตกก็เลยไม่ลำบาก ก็เลยทำอะไรไม่ได้ นี่ค่ะ ชีวิต อยู่ๆไปแต่ก็ชินเอง อืม แต่เขาบอกตกหนักมากจริงๆค่ะ เคยเห็นแต่ฝนตกหนักตอนเราอยู่บนตึกที่ทำงาน นานๆจะมาเจอทีอยู่บนท้องถนน <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลมข้างนอก ลมข้างนอกแรงมากเลย ดูต้นไม้ไหวอะ ฝนสาดด้วย อืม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 แล้วเคลื่อนตัวมาแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ
ฝนตกฮะที่ไหนไปอยู่นั่นน่ะอยู่อยู่ไอ้ชาย
รถติดค่ะ
หาอะไรอยู่ไอ้
นี่ค่ะ ดูต้นไม้ ดูต้นไม้ ดูต้นไม้
ไม่ได้
<laughs> ไปค่ะ เราได้ไปต่อแล้ว อืม ชีวิตมันเศร้า รถติด
บอกแล้วมันไม่หยุดง่ายๆ
หนทางยาวไกลค่ะ สู้กันต่อไป นี่ค่ะ ชีวิตเด็กชานเมืองมาทำงานกรุงเทพ วันนี้ไม่ใช่วันของเราค่ะ คำนวณผิดพลาด <chuckles> เดินไปขึ้นน้องจุกกระฉักก็เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องมานั่งติดขนาดนี้ อันนี้อยู่ตรง นี้อะค่ะ ห้าแยกแล้ว น้ำเจิ่งนองแล้วค่ะ ระบายแทบไม่ทัน เนี่ย อันนู้น ตรงนู้นก็จะเป็นรถใต้ดินค่ะ ทางเชื่อมต่อถึงกัน จากรถไฟฟ้าไปรถใต้ดิน เนี่ยค่ะ ถ้าถามนะว่าจะโดดลงแล้วไปขึ้น บี ที เอส มันก็ทำได้นะคะพี่ แต่ว่าหนทางข้างหน้าสิ เราต้องไปนั่งรอรถเมล์ที่คอปออีก มันจะคุ้มไหม สู้นั่ง นั่งนอนบนรถ สองสาม ชั่วโมง คุ้มกว่าเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเราจ่ายเงินแค่ ยี่สิบสาม บาท แต่เรานั่งได้นั่งแอร์ตั้งหลายชั่วโมงเห็นไหม วันเนี้ยเดี๋ยวได้กำไรค่ะ
ทำ YouTube ก็ดีนะ ทำเล่น ๆ
ไป ไปค่ะพี่ ไปกันต่อ รถติด จอดแฟเงียบเหงาเลย ฝนตก อืม นี่ค่ะ รถค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบไปแล้ว เนี่ย แดนเนรมิต มองไม่ค่อยชัดหน่อยเนาะ เป็นไอน้ำ นี่ค่ะ พี่ค่ะ นาไม่กวนละ นาแค่เก็บบรรยากาศว่าเวลาฝนตกหนักอยู่บนท้องถนนกรุงเทพอะ แล้วมันเป็นเช่นไร ตอนนี้นาก็ได้แต่คำว่า รอ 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 แล้วก็รอ รอ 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 เอ้ย แอร์ก็เย็น พี่ พี่เขาปิดแล้วเปิดให้ใหม่ <chuckles> แต่ก็ยังดีอย่างที่บอกว่าไม่ได้ขึ้นรถไฟฟ้า เพราะงั้นอัดเป็นปลากระป๋อง อันนี้เรานั่งแบบสบายๆไปค่ะ นั่งสวยๆกันต่อไป ไงนะไม่กลัวนี่ค่ะ นี่ก็ประมาณนี้ค่ะ เวลาติดอยู่บนท้องถนนก็ใช้เวลาก็ไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่า สองทุ่มครึ่งอะถึงค่ะ นั่งรถตั้งแต่ ห้าโมงครึ่ง อ่ะ คำนวณไป นี่เพิ่งยังเพิ่งผ่านเซ็นทรัลลาดพร้าวมา แล้วกว่าจะผ่านแต่ละแยกแต่ละแยกไป ชีวิตวันนี้ไม่ใช่วันของเราไม่เป็นไรค่ะ พรุ่งนี้วันหยุดก็โอเคอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ มันเป็นไอค่ะ โทษค่ะ งั้นนาขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะ ยังไงนะขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ